ต่อไปนะครับจะพาไปทานไอศครีมทุเรียนครับที่ไม่ใช่ไอศครีมทุเรียนธรรมดาแต่เป็นทุเรียนพันธุ์มูซังคิงที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับไอศครีมทุเรียนที่ดูน่าทานนี้ครับทำมาจากทุเรียนพันธุ์มูซังคิงมูซังคิงแปลตรงตัวมีความหมายว่าราชาแมวป่าร้าน The Redhouse Betong ทำรายได้จากการขายไอศครีมทุเรียนมูซังคิงถึง หกหมื่น บาทต่อเดือนร้านตั้งอยู่ใจกลางเมืองใกล้หอนาฬิกาเมืองเบตงทางไปศาลจังหวัดเบตงขายไอศครีมมูซังคิงมาได้ปีกว่าลูกค้าหลักคือนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเบตงเรามาคุยกับ GoX เจ้าของร้าน The Redhouse Betong กันครับสวัสดีครับ GoX ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับคุณกันครับ ผมโกเอ็กเบตงครับ เอกสิทธิ์ธารีรักษาเจ้าของร้าน Redhouse Betong นะครับ
ไอศครีมมูซังคิงเนี่ยเป็นไอศครีมอะไรครับ
คือเป็นไอศครีมที่ทำจากเนื้อทุเรียนนะครับ เป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมือง เป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองจากประเทศมาเลเซีย แต่มาปลูกที่เบตงเนี่ยประมาณเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
ความพิเศษของไอศครีมมูซังคิงอยู่ที่อะไรครับ
ลักษณะพิเศษอีกอย่างก็คือว่านอกจากเนื้อทุเรียนเนี่ยที่มันมีความเข้มข้นแล้วเนี่ยไอศกรีมของเราเนี่ยก็ทำโดยใช้เนื้อทุเรียนล้วนๆนะครับ โดยไม่มีการปรุงแต่งกลิ่นเลยนะครับ
แล้วขายราคาเท่าไหร่ครับ
เป็นกระปุกนะครับ เราก็ขายละห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยกรัมนะครับ ถ้าเกิดมาทานที่ร้านเนี่ยเราก็จะมีข้าวเหนียวมูนใส่ในถ้วยด้วยนะครับ เราก็ขายถ้วยละแปดสิบบาท เป็นสกู๊ปใหญ่ขึ้นมานะครับ
ทุเรียนมูซังคิงเนี่ยครับมีรสชาติและเนื้อสัมผัสยังไงครับต่างจากทุเรียนหมอนทองไหมครับ
ทุเรียนมูซานคิงเนี่ยมันเป็นทุเรียนที่ต้องทานแบบสุกนะครับ เนื้อจะเนียนเนียนละเอียดนะครับ เม็ดก็จะลีบหวานลึกแตกต่างจากหมอนทองในเรื่องของลักษณะของเนื้อและความหวานนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น
ทุเรียนมูซังคิงราคากิโลกรัมละเท่าไหร่ครับ
ก็กิโลละสามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อยแปดสิบนะครับ
แล้วที่ร้าน The Redhouse Betong เนี่ยครับมีเมนูอื่นขายไหมครับนอกจากไอศครีมทุเรียนมูซังคิง
นำผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ มาขายที่ร้านด้วยนะครับ มีหลากหลายนะ มีกล้วยฉาบ มีน้ำบูดู มีซีอิ๊ว ปลากระโดด น้ำผึ้งชันโรงนะครับ มีหลากหลายครับ ส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน
ใครที่อยากลองชิมไอศครีมทุเรียนมูซังคิงนะครับผมก็สามารถติดตามรายละเอียดช่องทางของร้าน The Redhouse Betong ได้ครับที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับอยากมีแฟนเหมือนทุเรียนตัวหอมเนื้อเนียนหวานมันจะกินให้อร่อยและเช่นเคยนะครับช่วงท้ายรายการของเราครับเราขอมอบ gift set ผลิตภัณฑ์ฮีโร่ไปให้ร้านโคตรกะเพราจังหวัดสุโขทัยไว้ใช้กันเลยครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับผมกับรายการทำดีรวยได้ครับกับผมgunnapatเช่นเคยทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า เป็นต้นไปทางช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ